แซ่บจ้า แดดแฮง แซ่บ กินกับยายเด้อ บ่ทันได้เข้าสวนเสียหญ้าซอยคุณยาย รอเขาเจ้า ให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ กินก่อนเด้อ แดดแฮงแฮง ลม มีลมอยู่ดอกล่ะ แดด แดด สวัสดีจ้า ค่ะ กินผัดไทย ยั่วๆ แซ่บๆ กับยายนะคะ น่ากินไหมคะ แดดแฮงแฮง แดด แซ่บมาก แดดแฮงๆ ค่ะมื้อนี้ แดด กล้องกับคุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็อยู่ในสวนพุ้นล่ะ แซ่บ แดดแฮงแฮง แดด แซ่บ กินกับยายเด้อ ขอบคุณค่ะ กินก่อนเด้อ รอเพิ่นสิมาตัดหญ้าให้ยายเนาะ ขอบคุณค่ะ กินก่อนเด้อ น่ากินไหมคะ ยายก็ซื้อดอก ยายก็ได้ ซื้อเอาดอกค่ะ ยายบ่ได้ผัดดอก ซื้อกินคนละ น่ากินไหมคะ ยายก็ซื้อดอก ยายก็ได้ ซื้อเอาดอกค่ะ ยายบ่ได้ผัดดอก ซื้อกินคนละกล่องกับคุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็อยู่ในสวนพุ้นล่ะ แซ่บ บ่ทันได้เข้าสวนเสียหญ้าซอยคุณยาย รอเขาเจ้า ให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้ไหมคะ แซ่บ กินกับยายเด้อ สวัสดีจ้า มาค่ะ กินผัดไทย ยั่วๆ แซ่บๆ กับยายนะคะ น่ากินไหมคะ แดด แซ่บ กินกับยายเด้อ ยายตัดบ่ไหว เอาหญ้าบ่ทันยายก็ได้ ค่ะ อร่อยอร่อยกับยายนะจ๊ะ เติมพลังกันก่อนนะคะ คนละกล่องกับคุณแม่ เราบ่ทันได้กินดอก เราบ่ทันได้ขึ้นมาจากสวนอยู่ค่ะ กินก่อนค่ะ กิน แดดก็ซ่าง ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ แดดแฮงหลายเราก็เซาพักเนาะจ้าเนาะ เข้าฮ่มเด้อเนาะค่ะ กินต่อนะ กล่องกับคุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็อยู่ในสวนพุ้นล่ะ แซ่บ แดดแฮงอีหลีค่ะ แซ่บ กินกับยายเด้อ แดดแห้งอีหลีค่ะ แดดแห้ง แดดแดดมาเนี่ย เสียงแม่แดด แลนอยู่เทิงหลังคาเฮือน กล่องกับคุณแม่ <laughs> คุณแม่ก็อยู่ในสวนพุ่นล่ะ แซ่บยายตัดเอาไว้ เอาหยามบ่ทันยายก็ได้ สวัสดีจ้า อากาศกินผัดไทย ยั่วๆแซ่บๆกับยายนะคะ น่ากินไหมคะ ขอบคุณค่ะ กินกันเด้อ ค่ะ อร่อยอร่อยกับยายนะจ๊ะ เติมพลังกันก่อนนะคะ แดดแห้งอีหลีค่ะ ขอบคุณค่ะ กินกันเด้อ แดดแห้งแห้ง ลม มีลมอยู่ดอกล่ะ แดดแดด ขอบคุณค่ะ กินกันเด้อ คนละกล่องกับคุณแม่ เราบ่ทันได้กินดอก เราบ่ทันได้ขึ้นมาจากสวนอยู่ค่ะ กินก่อนค่ะ กิน แดดแห้งอีหลีค่ะ น่ากินไหมคะ ยายก็ซื้อดอก ยายก็ได้ ซื้อเอาดอกค่ะ ยายบ่ได้ผัดดอก ซื้อกินคนละ ค่ะ อร่อยอร่อยกับยายนะจ๊ะ เติมพลังกันก่อนนะคะ บ่ทันได้เข้าสวนเสียหญ้าซอยคุณยาย รอเขาเจ้า ให้เขาเจ้ามาตัดหญ้าให้ไหมคะ แดดก็ซ่าง ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ แดดแฮงหลายเราก็เซาพักเนาะจ้าเนาะ เข้าฮ่มเด้อเนาะค่ะ กินต่อนะ น่ากินไหมคะ ยายก็เชื่อดอก